วิธีรวมรูปภาพหลายๆรูปเข้าด้วยกัน อี พี สอง อย่าเพิ่งไปไหนดูตัวอย่างกันก่อนแบบนี้แล้วก็แบบนี้ไปดูวิธีการทำได้เลยค่ะ ไปพิมพ์เลยนะ พิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท แคนวา ดอท คอม เลยนะคะ ไปเร็วมาเร็วเข้มเร็วนะคะทุกคน ตั้งใจหน่อยนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สอง สำหรับการรวมภาพหลายๆภาพเข้าหากันเนาะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตา Canva ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เพื่อซินจะพิมพ์พิมพ์ชื่อพิมพ์ว่านะ พิมพ์ว่าภาพขนาดย่อของ YouTube นะคะ ในส่วนนี้เผื่อพี่น้อง คุณพ่อคุณแม่นะคะ ท่านใด ทำปก YouTube แล้วอยากเอาหลายๆภาพมารวมกันปกคลิปน่ะ อ่า เผื่อเผื่อนะคะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่ภาพขนาดย่อของ YouTube นะคะ อ่า คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง มาแล้วนะคะ นี่แบบนี้เลย มีแบบฟรีแล้วก็แบบไม่ฟรีเนาะ แต่วันนี้ซินจะพาไปตรงนี้เลยนะคะ เข้าเรื่องเลยนะ สร้างงานออกแบบเปล่านะคะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะคะทุกคน ใจเย็นๆนะ เครื่องกำลังโหลด <laughs> แป๊บหนึ่งนะ อ่า มาแล้ว มันจะเป็นพื้นที่แบบนี้นะคะ เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมว่างเปล่านะ เนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าตอนนี้คือเราใช้ฟังก์ชันของภาพพื้นหลังอยู่นะคะ มันจะมีทั้งแบบการอัปโหลดรูปภาพแบบนี้นะคะ แล้วก็มีแบบภาพถ่ายแบบนี้ หรือว่า หรือว่าเราจะกดตรงปุ่มสามปุ่มตรงนี้ก็ได้นะคะ ปุ่มสามปุ่มตรงนี้ กดทำไม เดี๋ยวซินจะกดให้ดูนะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่ปุ่มสามปุ่มตรงนี้ใช่ไหมคะ มันก็จะมีคำว่า Pixel กับ Pixabay สองอันนี้ ทุกคนรู้ แต่ถ้าเป็นมือใหม่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร มันคือรูปภาพที่สามารถใช้งานได้ฟรีนะคะ นำไปใช้ในเชิงพาณิชย์ได้ เราสามารถกดตรงนี้ก็ได้นะคะ เพื่อที่จะทำการค้นหาว่าเราต้องการใช้รูปภาพอะไรก็พิมพ์ชื่อลงไปได้เลยนะคะ อันนี้คือมันเป็นเคล็ดไม่ลับ แต่ว่าถ้าเราไม่รู้ฟังก์ชันการใช้งานของ Canva เราก็จะไม่รู้เลยเนาะ แต่ในส่วนตัวของซินเนาะซินจะไปที่ภาพถ่ายที่เดียวเลยนะคะ เพื่อที่จะพิมพ์รูปอะไรก็ได้ที่เราต้องการ เพราะว่ามันรวมทั้งสอง Pixabay กับอะไรนะ <laughs> Pixabay นะคะกับไอ้ Pixel Pixel ไหมหรือว่า Pixel นะคะ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะคะ ภาษาอังกฤษแข็งแรงมาก นั่นแหละค่ะ ก็จะไปที่เดียวที่ภาพถ่ายแล้วก็ดูเอาว่าอันไหนที่มันเป็นแบบว่าเป็นแพ็กเกจฟรีแล้วก็ไม่ฟรีเนาะ ก่อนที่จะไปเลือกรูปภาพซินจะพาพี่น้องไปตรงนี้ก่อนนะ ไปเลือกรูปแบบกรอบก่อนว่า ให้คิดก่อนว่าวันนี้จะใส่รูปภาพกี่รูป ห้ารูป หกรูป ให้คิดก่อน ให้วางแผนก่อนที่จะทำการออกแบบ ไม่งั้นงานออกแบบเรามันจะไม่เสร็จสักทีนะคะ ก็เหมือนการทำคลิป YouTube เหมือนกันว่าต้องมันต้องคิดชื่อเรื่องคิดหัวข้อก่อนว่าคนดูจะต้องได้อะไรนะ มาที่องค์ประกอบนะคะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่องค์ประกอบนะคะ นะ แล้วก็ถ้าเลื่อนขึ้นข้างบนสุดเนาะ มันก็จะเป็นรูปแบบนี้ให้เราสามารถพิมพ์ข้อความได้ตรงนี้นะคะ แต่ในส่วนนี้ซินจะให้เลื่อนลงมาใช้เมาส์เลื่อนลงมานะคะ แล้วก็ไปหาคำว่า กรอบภาพแบบกริดนะคะ กรอบภาพแบบกริดเนาะ แล้วก็ไปกดดูทั้งหมดตรงนี้นะคะ คลิกตรงนี้ได้เลยนะ โอเค คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะคะ กดดูทั้งหมด ย่อก่อน เราก็จะเห็นนะคะว่ารูปแบบมันก็จะมีแบบการรวมหลายๆรูป สองรูป สามรูป สามรูป แล้วก็มันก็จะมาไล่เรื่อยๆ ก็เป็นสี่รูปก็มีนะคะ โดยพี่น้องสามารถเลือกรูปแบบการใช้งานได้ง่ายๆตามสไตล์ที่เราต้องการ แล้วเราแบบว่าออกแบบ คือเราออกแบบแล้วอะเรียบร้อย คือคิดแล้วว่าจะใส่กี่รูปนะคะ อ่า เดี๋ยวในส่วนนี้เดี๋ยวซินทำให้ดูสักสองตัวอย่างนะคะ เพราะว่ามันจะใช้เวลานานในการดูแล้วเดี๋ยวจะเบื่อกันก่อน ดูแป๊บๆก็แล้วกันนะคะ <laughs> แป๊บๆไม่ซิน โอเค เอารูปแรกก่อนนะคะ เอาสามรูปก่อนเนาะ ซินเลือกตัวเลือกตัวนี้นะคะ เนี่ยตัวนี้นะ โอเค คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าตอนนี้รูปขนาดของกรอบภาพแบบกริดนะคะ ก็อยู่ตรงนี้แล้วเรียบร้อย เราสามารถใส่ไปได้สามรูปนะคะ เอาเป็นว่าซินจะไปที่ภาพถ่ายนะคะทีนี้ แล้วซินจะพิมพ์คำว่า <laughs> วันนี้ขนมนะกัน ขนม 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 เอาขนมเค้กเนาะ ขนมเค้ก โอเค ขนมเค้กนะคะ ซินก็จะทำการใส่ไปเลย ก็คือให้เราคลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะคะ ที่ถ้าเราต้องการเลือกรูปภาพสมมติว่าเอาแบบไม่เลือกละ อ่ะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่รูปภาพมัน ภาพมันจะขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหม ให้เรา ให้เราดูลูกศรเมาส์นะคะทุกคน เอาลากลงมาปุ๊บแบบนี้มันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่รูปภาพ ให้กรอบมันขึ้นแบบนี้นะ กรอบสีฟ้าเนี่ย ขอบขอบแบบนี้ขึ้นแบบนี้ นั่นหมายถึงว่าเราเลือกภาพตัวนั้นที่อยู่ในกรอบของเฟรมนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ไปที่คำว่าครอบตัดเพื่อที่จะเคลื่อนย้ายภาพนะ ไปดูกัน ซินคลิกซ้ายหนึ่งครั้งแล้วก็ไปที่คำว่าครอบตัดนะคะ นี่ค่ะ เลื่อนซ้าย เลื่อนขวา เลื่อนตรงกลางภาพ โอเค กดเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นเหลืออีกสองรูปภาพ สองเค้กผลงานชิ้นเนาะ ซินก็จะเอาเลือกคลิกซ้ายหนึ่งครั้ง มาตรงนี้แล้วก็กดลากมาฝั่งนี้นะคะ อืม ขนาดที่ลากนะ ระวังมันจะเข้าไปอยู่ในแถบนี้นะ อ่า ซินคลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่รูปภาพฝั่งขวามือของซิน ซินไปที่คำว่าครอบตัดแล้วก็ทำการ เขาเรียกว่าทำการขยายรูปภาพนะคะ อ่า ถ้าอยากจะเห็นชัดๆก็ขยายขอบข้างๆอะไรอย่างเงี้ยนะ เสร็จแล้ว <laughs> มัน balance กันไหมน้องซิน ไม่ มันไม่ได้ balance กันเลยค่ะพี่ๆ เดี๋ยวเอาใหม่ อ่า ขยายให้มันใหญ่ๆขึ้นเนาะ แล้วก็ให้มันดูแบบชิ้นใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย โอเค มันก็ไม่ balance กันอยู่ดี เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่คือให้ทุกคนได้เห็นว่าเออมันเป็นรูปรูปแบบ รูปแบบนี้นะ ลักษณะอย่างนี้นะ โอเคนะ อ่า แล้วก็คลิกซ้ายนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะประมาณในประมาณแบบนี้นะคะ นี่แบบนี้ เมื่อซินคลิกมาแล้วใช่ไหมคะ มันจะขึ้นฟังก์ชันตรงนี้นะ ฟังก์ชันแบบนี้มีเอฟเฟกต์ มีฟิลเตอร์ มีปรับครอบตัดพลิกนี้ หมายถึงใช้งานกับตัวนี้นะคะ รูปภาพรูปนี้ที่เราคลิกนะ แต่ในส่วนของฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งที่บอกว่าเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะ ที่เขียนว่าระยะห่างเนี่ยหมายถึงว่า หมายถึงระยะห่างของตัวนี้นะคะ ขอบเส้นตรงสีขาวๆตรงนี้ค่ะ เราสามารถปรับได้ว่าให้ขอบมันใหญ่หรือขอบมันกว้าง มันเล็ก มาเดี๋ยวซินจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ อ่า ซินกดคำว่าระยะห่างปุ๊บคลิกซ้ายหนึ่งครั้ง เส้นกริดตอนนี้เป็นสิบ ซินเลื่อนมาฝั่งซ้ายก็คือเท่ากับศูนย์ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าถ้าเท่ากับศูนย์เนี่ยมันจะมีแบบไหนนะ โอเค เท่ากับศูนย์นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ติดกันเลย แต่ถ้าซีนบอกว่าระยะห่างเส้นกริดเท่ากับสิบห้าอะไรเงี้ย สังเกตไหมคะว่ามันจะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ สังเกตเอานะคะพี่น้องทุกคน มันคือเคล็ดไม่ลับ แต่ถ้าเราไม่รู้เราก็ใช้งานไม่เป็นนะคะ ซึ่งมันต้องค่อยๆเรียนรู้ พอดูซินจบปุ๊บเนี่ยก็ไปทำกันได้เลยนะคะ ไม่งั้นทำไม่เป็นอะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็จะไปที่องค์ประกอบอีกครั้งหนึ่ง เผื่อ อันนี้เผื่อพี่น้องจะเอาใส่ข้อความลงไปใช่ไหม พี่น้องสามารถไปดูตรงที่รูปทรงได้นะคะ อ่า พิมพ์คำว่ารูปทรงนะ รูปทรง หรือพิมพ์คำว่าสี่เหลี่ยมก็ได้นะคะ แต่ที่ให้มารูปทรงเพราะว่าจะให้เห็นความหลากหลายว่าเราสามารถใส่รูปแบบแบบไหนได้ด้วยนะคะ คือเลือกใช้งานได้แล้วแต่เราชอบเลยนะ สมมุติว่าอันนี้จะเป็นทำ ทำเป็นคลิป เป็นหัวข้ออะไรก็แล้วแต่ละพี่น้อง อ่า อันนี้คือทำแบบนี้แล้วก็มาตรงนี้นะคะ ปรับความโปร่งใสให้กับรูปภาพ รูปทรง ซินจะเลื่อนแล้วนะ เนี่ยค่ะ มันเป็นเคล็ดไม่ลับนะ แต่คือจะให้รู้ไว้ว่ามันทำแบบนี้ได้อยู่คุมไว้แล้วก็ใส่ข้อความไปได้เลยว่า เออ มันเป็นข้อความแบบนี้นะ เราสามารถเลือกแม่แบบข้อความเราได้นะคะ ในส่วนของการปรับข้อความอะไรเงี้ยเราค่อยพูดกันอีกทีนึงเนาะ <laughs> คือซินให้เห็นรูปแบบของมันก่อนว่ามันมีลักษณะแบบนี้นะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับรูปแบบแบบนี้ แต่ในอีกรูปแบบแบบหนึ่งมันจะนานไปไหม พักเบรกกันก่อนไหม เดี๋ยวทุกคนพักก่อนนะคะ ไปดื่มน้ำ ไปเข้าห้องน้ำกันก่อนเนาะ แล้วค่อยกลับมา คือกด สต็อป ไว้ก่อน เดี๋ยวซินจะให้ดูอีกรูปแบบแบบหนึ่งนะคะ คือการทำรูปเดียว การทำรูปเดียวเนี่ย แต่ว่าสามช่องทำแบบไหน อ่ะ ซินจะกดเพิ่มหน้านะคะ แล้วก็ไปที่องค์ประกอบเหมือนเดิม องค์ประกอบเหมือนเดิมนะคะ อุ้ยดีใจอ่ะ ทุกคนไม่พักเลย ทุกคนแบบเรียนเต็มที่ <laughs> เต็มที่เลยใช่ไหมคะ อ่ะ สามรูปเหมือนเดิมนะคะ คลิกที่กรอบภาพแบบกริดเรียบร้อยเนาะ ทีนี้ซินไปที่ภาพถ่ายแล้วซิน สมมุติว่าซินใช้ตัวรูปรูปนี้เนาะ รูปนี้รูปเดียวนะคะ ซินก็คลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่รูปนี้ แล้วทำการครอบตัดภาพนะคะ ให้มันดูแบบขยายลากออกมาตรงกลางเลยนะคะ แล้วก็ลากลากรูปมาตรงฝั่งซ้ายสุดสุดซ้ายสุดนี้นะคะ แล้วก็ขยาย ขยายให้มันดูใหญ่ๆนะคะ เนี่ยค่ะ เมื่อเราขยายดูใหญ่ๆเสร็จแล้วเนาะ แล้วหลังจากนั้นนะ เราก็กดคำว่าเสร็จแล้วนะคะ และต่อไปคือรูปเดิมนะคะ รูปเดิม เอามา มาฝั่งซ้ายสุดนี้ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่รูปภาพนี้ แล้วก็กดครอบตัด ในส่วนนี้ซินเชื่อว่าหลายๆคนคงจะไม่ทัน ไม่ทันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ขอให้ดูเป็นแบบแบบอย่างว่าเออมันทำแบบนี้นะ แล้วก็รูปที่สองที่ซิมมาดูเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นส่วนพื้นที่ที่มันทับกันอีกส่วนหนึ่งอ่ะเดี๋ยวจะให้ คือส่วนเนี้ย คือส่วนนี้มันจะปรากฏอยู่ในขอบฝั่งซ้ายมืออันที่สาม ฝั่งซ้ายมือสุดนะคะ เออ แล้วก็สังเกตเห็นไหมคะว่ารูปภาพที่อยู่รวมๆกันเนี่ยเวลาเราทำการครอปข้อความครอปรูปเนี่ย มันจะขยายเท่าๆกันเพื่อที่เราจะได้เห็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งที่มันอยู่ห่างๆกันนะ อันนี้ซินคงอธิบายทุกคนคงไม่เข้าใจ แต่ว่าให้ดูไปแล้วอ๋อดูนะคะ อ้าวแล้วกดเสร็จแล้วนะ โอเค เนี่ยค่ะ มันก็จะมาเป็นประมาณทรงแบบนี้นะคะ ก็เหลื่อมล้ำกันนิดหน่อยนะ ก็ไม่ ไม่ได้มากอะไร ก็ปรับขึ้นให้มัน ให้มันเข้ากันมานิดนึงนะคะ กดเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้ ทีนี้ก็รูปเดิมนะคะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง แล้วก็มาฝั่งขวามือ ฝั่งขวามือแล้วก็กดคำว่าครอบตัดภาพเหมือนเดิม โดยซินจะทำการขยายใหญ่นะคะ ขยายใหญ่แล้วก็เลื่อนให้มันมาสุดๆนี้เลย ให้เขามันอยู่ตรงนี้นะคะ โอเค กดเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้ แต่เราเห็นความเหลื่อมล้ำไม่ว่ารูปภาพรูปนี้มันจะไม่เท่าเพื่อนนะคะ เดี๋ยวโอเค เออ มันต้องค่อยๆปรับนะ การแต่งรูปนะคะ มือใหม่ที่เพิ่งหัดใช้คอมพิวเตอร์สามารถใช้งานได้ถ้าลงมือทำทุกๆวัน เห็นไหมว่าซินขนาดซินทำเนี่ยมันก็ยังเหลื่อมล้ำอยู่นะคะ มันก็ยังไม่ได้อะไรมากมายเนาะ มันก็ยังเหลื่อมล้ำอยู่นะ อ่า แต่ไม่เป็นไร เราไม่ได้ไปนั่งจับผิดกันซะขนาดนั้นนะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้สำหรับเคล็ดลับสำหรับการนำรูปภาพภาพหนึ่งนะคะ มาตัดแปะให้มันเป็นแบบดูเหมือนดูมีมิติอะไรเพิ่มขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมเวลาเราจะใส่ข้อความไปที่รูปทรงหรือว่าคำว่าเดี๋ยวซินจะพิมพ์ให้ดูนะคำว่าสี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยม อ่า มันก็จะมีให้เราเลือกใช้งานที่หลากหลายมากขึ้นใช่ไหม ในส่วนนี้นะคะ แล้วก็ลากมา แบบนี้ก็ได้นะคะ ขยายให้มันกว้างขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ เอาให้มันสุดๆไปเลย กว้างขึ้นอ่ะ แล้วก็ทำ ทำการแบบว่าให้มันแบบจางๆลงอย่างเงี้ย มันเป็นเหมือนการใส่ฟิลเตอร์ของรูปภาพอะไรอย่างนี้นะคะ <laughs> แบบที่เราใส่เองของเรานั่นเองค่ะ ก็จะประมาณแบบนี้ กว่าจะใส่ข้อความได้นะ อ่า หรือว่าต้องการจะนำรูปของเรา รูปหน้าของเรานะคะ มาอยู่ในส่วนนี้ซินให้ ซินขอให้ล็อกรูปภาพไว้ก่อนนะ เวลาจะทำ อ่า สมมุตินะคะว่ารูปหน้าซินเนาะ มาอยู่บนอย่างเงี้ย ก็ทำได้นะคะ อยู่บนแบบนี้ อยู่บนแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ข้อความว่า <laughs> วิธีการทำเค้ก ซิน ไปที่รูปทรงนะคะ แล้วก็สี่เหลี่ยมเนาะ ซินก็จะใส่ข้อความไว้ตรงนี้นะคะ ให้มันปิด เขาเรียกว่าปิดตัวเองอะ ไม่ให้มันรูปลอยนะคะ อ่า แบบนี้นะคะ ส่วนการใส่ฟิลเตอร์ หรือว่าการทำเงาตัวสติกเกอร์ของซินเนี่ย เอาไว้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะ ไว้อีกทีหนึ่งเนี่ย ก็จะประมาณประมาณแบบนี้ค่ะ ไม่ให้มันเข้มมาก ไม่ให้มันจางมากเกินไป อ่า เนี่ย <laughs> แบบนี้ก็ได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ข้อความไปว่าวิธีการทำเค้กหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่เราจะใส่ไป เอาไปทำปกคลิปได้เลยนะคะ <laughs> สำหรับสายอาหาร เรียบร้อยค่ะ พี่น้องเดี๋ยวซินจะให้ดูนะ มันมีสองรูปนะคะ ตกใจไหม ตกใจตัวเองนะคะ นี่คือวิธีการนะคะ แต่งภาพออนไลน์ โดยใช้งานบนเว็บไซต์ Canva นะคะ การนำรูปภาพหลายๆรูปมารวมกันเนี่ยแหละค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะ หนึ่ง สอง สาม รูป เห็นรูปนี้แล้วอยากกินขนมละสิ น้ำลายไหลกันเลย แล้วก็ต่อมารูปที่สองก็คือการนำรูปภาพรูปเดียวมาเรียงเรียงกันนะคะ ให้ได้เป็นสามส่วนเนาะ ให้มันดูแบบน่า น่าดูมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งสิ่งที่ซินได้สอนในวันนี้ก็เป็นคลิปที่ใช้เวลายาวนานมากเช่นเคยนะคะ พี่น้องท่านใดที่ดูแล้วเนาะ อาจจะยังไม่เข้าใจหรือยังมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามซินได้นะคะ ในส่วนของวันพรุ่งนี้เช้าเนาะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบ นะคะ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พรุ่งนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หกโมงครึ่งถึง เจ็ดโมงเช้านะคะ ซินจะออกมาไลฟ์วิธีการใช้แม่แบบคำคมเพื่อทำภาพคำคม พี่น้องสามารถไปดูวิธีการได้นะคะ ที่ทางเพจ CinChannel แล้วในส่วนคลิปของวันนี้นะคะ ซินต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาดูแล้วนำไปใช้งานได้จริงและลงมือทำฝึกฝนแล้วก็ฝึกฝนนะคะ ขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรอรับอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะคะ วันนี้ CinChannel สอน Canva วิธีการใช้งานเบื้องต้น ก็ต้องขออภัยขอโทษพี่น้องทุกคนนะคะ ถ้าสอนตรงไหนที่ผิดพลาดไปเนาะ หรือว่าถ้าตรงไหนมัน มันเร็วเกินไปต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ก็จะพยายามปรับให้ช้าๆให้ทุกคนได้เรียนรู้และศึกษาไปพร้อมๆกันกับซินได้อย่างสบายๆ ง่ายๆ ลื่นปลื้นลื่นปลื้นนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ